เชื่อว่าในชีวิตของคนเรานะครับ ก็ต้องเคยเจอกับความทุกข์ ความโศกเศร้า หรือความกังวลใจกันมาทั้งนั้นแหละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านบอกไว้เลยว่า นี่คือหนทางสายเอก เพียงเส้นทางเดียวที่จะพาเราไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมของการเดินทางในครั้งนี้ชัดขึ้น เรามาดูกันก่อนนะครับว่า วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้ออะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องหนทางสายเอก การชำระจิต การก้าวข้ามความทุกข์ การบรรลุเป้าหมายสูงสุด และสุดท้ายคือเรื่องของความเพียรครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับคำว่า หนทางสายเอก ซึ่งเริ่มต้นมาจากคำถามพื้นฐานมากๆ ที่ผมว่าหลายคนก็คงเคยสงสัยเหมือนกัน คำถามนี้นะครับ โอ้โห มีคำตอบที่อยู่กับเรามานานกว่า 2,000 ปีแล้วครับ เป็นคำตอบที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันหนักแน่นเลยว่า นี่คือหนทางเดียวเท่านั้นที่เป็นทางตรงสู่การดับทุกข์ครับ และหนทางสายเอกที่ว่านั้นก็คือ การปฏิบัติที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั่นเองครับ พระพุทธองค์ทรงยืนยันเลยนะครับว่า นี่แหละคือทางสายเดียวเท่านั้นจริง ๆ ที่จะทำให้จิตใจบริสุทธิ์ แล้วก็ก้าวข้ามความทุกข์ทั้งปวงไปได้ ทีนี้มันมีอุปมาอุปไมยที่น่าสนใจแล้วก็ทรงพลังมากเลยครับ เขาเปรียบเทียบว่าเส้นทางนี้ก็เหมือนกับแม่น้ำคงคา ที่ยังไงยังไงก็ต้องไหลลงสู่มหาสมุทรไม่มีทางไหลย้อนกลับ คือถ้าเราเดินบนเส้นทางนี้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย มันไม่มีทางเป็นอื่นไปได้เลยครับ ปลายทางคือพระนิพพานแน่นอน เอาละครับ มาดูกันที่ประโยชน์ข้อแรกกันเลย เรื่องของการชำระจิตให้บริสุทธิ์ เอ๊ะแล้วมันทำงานยังไงกันล่ะ จิตของเราจะบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ยังไง เรื่องนี้มีคาถาโบราณบทหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบเอาไว้ได้ สวยงามแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ แนวคิดนี้มันลึกซึ้งมาก คือพูดง่ายๆก็คือว่า จิตของเรานี่แหละครับ ที่สร้างความขุ่นมัวขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกัน จิตของเราเองนี่แหละ ก็คือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะใช้ชำระล้างความขุ่นมัวนั้นให้หมดไป เหมือนกับโคลนตมที่มันเกิดมาจากน้ำก็ต้องใช้น้ำนั่นแหละครับ ล้างมันออก และเป้าหมายสุดท้ายของการชำระล้างเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่แบบทำให้สบายใจขึ้นแป๊บๆนะครับ แต่เป็นการสมุจเฉทประหาร คือถอนรากถอนโคนกิเลสเลย ทั้งโลภะโทสะโมหะ คือตัดให้ขาดเลย ไม่ให้มันกลับมาเกิดได้อีก โอเค ฟังดูดีมากเลยครับ แต่คำถามคือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ เวลาที่เราเจอความทุกข์หนักๆ แบบความสูญเสีย หรือความเจ็บปวดทางกายมากๆ เนี่ย มันจะช่วยได้จริงๆหรอ ในคัมภีร์นะครับ มีเรื่องเล่าที่ฟังแล้วสะเทือนใจ แต่ก็ให้กำลังใจเรามากๆครับ เป็นเรื่องของคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ ที่ต้องเจอโศกนาฏกรรมที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิต แต่กลับสามารถเปลี่ยนความทุกข์นั้นให้กลายเป็นหนทางสู่การบรรลุธรรมได้ แต่เรื่องที่พีคที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ชื่อว่าติสสะ ท่านต้องเจอกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าสุดๆ ไปเลยครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับ คือแทนที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวด หรือว่ายอมแพ้ ท่านกลับเผชิญหน้ากับมันตรงๆ เลยครับ ท่านใช้ความเจ็บปวดแสนสาหัสนั่นแหละครับ เป็นเหมือนยานพาหนะ ที่พาตัวเองไปสู่การเป็นพระอรหันต์ได้สำเร็จ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ ทีนี้พอเราก้าวข้ามความทุกข์ได้แล้ว มันก็จะนำเราไปสู่เป้าหมายสูงสุดของทางสายนี้ครับ นั่นก็คือการบรรลุอริยมรรคแล้วก็การเห็นแจ้งพระนิพพานนั่นเอง คำว่าอริยมรรคเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือโมเมนต์ที่ ปิ้ง สว่างวาบขึ้นมาในใจ เป็นวินาทีแรกเลยที่ปัญญาของเราได้เห็นความจริงสูงสุด คือพระนิพพานแบบจะๆตรงๆเลยครับ และพอเกิดมรรคปุ๊บ สิ่งที่ตามมาทันทีก็คือผล หรือการเห็นแจ้งพระนิพพานนั่นเองครับ มันคือสภาวะที่จิตได้ลิ้มรสความสงบแบบ100%เพราะความทุกข์มันดับไปหมดสิ้นแล้ว เป็นผลจากการได้เห็นความจริงในครั้งนั้นนั่นเอง พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าประโยชน์ทั้ง 5 ข้อเนี่ยมันไม่ได้แยกกันอยู่ แต่มันร้อยเรียงต่อกันเป็นเส้นทางเดียวกันเลยครับ ตั้งแต่การชำระใจให้ใส ไปจนถึงการก้าวข้ามความโศกเศร้า จนไปถึงจุดหมายปลายทางก็คือการบรรลุธรรมนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันมีเงื่อนไขสำคัญมากๆอยู่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปบอกเลยว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยท่านย้ำไว้ชัดเจนมากๆเลยครับว่า ถ้าเราไม่ใช้ความเพียร ไม่พยายาม แค่จะให้มันดีขึ้นนิดเดียว ยังเป็นไปไม่ได้เลยครับ ไม่ต้องพูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเลย และนี่แหละครับคือ keyword ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย หนทางสายนี้ไม่ใช่การนั่งรอโชคชะตาหรือรอให้ใครมาช่วยนะครับ แต่มันคือการลงมือทำต้องใช้พลังใจใช้ความมุ่งมั่นของเราเองนี่แหละครับทำไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ และด้วยเรื่องของความเพียรนี่เองนะครับ ก็เลยอยากจะขอปิดท้ายเรื่องราวในวันนี้ด้วยคำอวยพรครับ ขอให้ทุกท่านได้หมั่นเจริญไตรสิกขา เพื่อนำพาตนเองให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารได้โดยเร็วที่สุดนะครับ สวัสดีครับ